โอเคครับ สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ พอดีสองสามวันนี้ไม่ได้ลงคลิปเลย โทรศัพท์หาย เพิ่งได้โทรศัพท์มา โอเคครับ วันนี้มีพระมาให้ดู โทรศัพท์เอาไว้ในบ้านมาหาได้ไงก็ไม่รู้ ท่านไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ เปิดไฟยังไงวะเนี่ย เปิดไฟไม่เป็น มีใครทำเป็นไหม เครื่องนี้เปิดไฟไม่เป็น สวัสดีครับ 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 เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีครับ ท่านไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พอดีสองสามวันที่แล้ว ไม่ได้ลง โทรศัพท์หายมีขโมยเข้าบ้าน ไม่ได้ลงคลิปเลย อยากดูองค์ไหนคอมเมนต์มาได้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้มีพระหลวงพ่อคูณมาให้ดูครับ มีหลายไซส์เลยวันนี้ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็มี มีไซส์เล็ก เพิ่งโทรศัพท์เพิ่งเพิ่งซื้อมาใหม่นะโทรศัพท์ ดีนะวันนั้นเพิ่งปล่อยปล่อยพระได้ไปองค์หนึ่ง เท่าไหร่นะ เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ พอดีเลย ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่เลย โทรศัพท์หายพอดีเลย แต่อย่างดียังได้ช่องกลับขึ้นมา ขโมยเข้าบ้านประเด็นนะ สวัสดีสวัสดีครับคนไหนเข้ามาแล้วสวัสดีครับ คอมเมนต์คุยกันได้ครับ
เออ ป้าก็นั่งตรงเลย ป้าก็ป้าก็ มาติดคอ ป้าบอก ป้าก็ต้องให้ส่งป้า ป้าก็จะฆ่าแมว
นี่มีใครรู้ไหมว่าหลวงพ่ออะไร สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านไหนเข้ามาแล้วฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ช่วงนี้วันหยุดยาวครับ เอาพระมาให้ดูกัน สนใจองค์ไหนทักมาได้นะครับ พอดีแบ่ง แบ่งบูชาก็แบ่งครับ คุยถูกกันก็ปล่อย เออหลวงพ่อคูณ กล้องมันไม่ค่อยชัดอ่ะ หรือว่าใครอยากดูพวงนี้บวกหนึ่งมาให้หน่อยครับ นี่ ใครอยากดูพวงนี้บวกหนึ่งมาให้หน่อย นะ ผมถ่ายไปแล้วแหละ ลงคลิปไปครึ่งหนึ่งแล้ว อีกครึ่งหนึ่งยังไม่ได้ลงคลิปเนี่ย แล้วสนใจในพวงนี้ก็ทักมาได้นะ เนี่ยไอ้พวกเนี้ย มันมีครึ่งหนึ่งผมถ่ายไปแล้วแต่อีกครึ่งหนึ่งมันยังไม่ได้ลงคลิปไว้ ครึ่งนี้น่าจะลงไปแล้ว เนี่ยเหลือครึ่งนี้ ครึ่งนี้ที่ยังไม่ได้ลง ใครอยากดูบวกหนึ่งให้หน่อย เดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดู หรือว่าสนใจก็ทักมาได้ โอเคครับ ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ช่วงวันหยุดยาวขอให้ทุกคนร่ำรวยๆขอให้ทุกคนโชคดี เดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สาธุ